สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการตาถึง
คนมากมายหลากหลายต่างไม่เหมือนกัน
ถุงเท้านั้นถือว่าเป็นเครื่องแต่งกายชนิดหนึ่งนะครับที่สำคัญสามารถที่จะปกป้องไม่ให้เกิดโรคจากสภาวะต่างๆได้ดังนั้นครับวันนี้เราจะไปตาถึงเกี่ยวกับถุงเท้าที่ใส่กันเพื่อสุขภาพครับ
ผู้ชนะฉลองความสำเร็จแค่วันเดียว มาตรฐานต้องสูงขึ้นเสมอ ทุกวันต้องดีกว่าที่ผ่านมา มองแต่เป้าหมายที่อยู่ข้างหน้าเท่านั้น ก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ชนะไปด้วยกัน Singha Corporation Manchester United
โปรเจกต์นี้ผมเลือกคุณ
ชีวิตขาลงอยู่กับขาลงให้เกิดประโยชน์กับตัวเองสูงสุด เอ บี Hero Schneider เปลี่ยนมุมมองให้กับชีวิตคุณ
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น ปูนซีเมนต์นครหลวง เครื่องเสียงติดรถยนต์ไพโอเนียร์ บริษัท เอ ดี Hero Schneider ประเทศไทยจำกัด ผู้นำนวัตกรรมลิฟต์โดยสาร ชาขาวผสมสมุนไพรตราไวท์เนเจอร์ คัดสรรคุณประโยชน์ให้ตรงใจคุณ
วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับผู้รู้เกี่ยวกับการสวมใส่ถุงเท้าแบบรักษาสุขภาพที่ดีของเท้านะครับสวัสดีครับคุณนูครับ
สวัสดีครับ
เรื่องราวของถุงเท้าเนี่ยนะครับเดิมทีก็คงจะมาอย่างที่เราเห็นกันจวบจนปัจจุบันนี้มีการพัฒนาขึ้นไปเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับในอดีตนะครับถุงเท้าเนี่ยจะถูกทอด้วยเส้นใยประเภทคัตตอนหรือโพลีเอสเตอร์
ฮะ ครับ
และหรือยางยืดต่างๆนะครับแต่เดี๋ยวนี้จะมีการนำเส้นใยประเภทอะคริลิกแล้วก็พวกสเปนเด็กหรือไลก้าเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นส่วนประกอบในการทอออย่างเส้นใยอะคริลิกนะครับ
ครับ ครับ
จะมีประโยชน์ในเรื่องการจัดการเรื่องความชื้นที่เกิดจากการสวมใส่ถุงเท้าได้ดีนะครับ
อืม ฮะ ครับ
และยังมีส่วนเพิ่มเติมอีกครับคือเดี๋ยวนี้ก็จะมีเทคโนโลยีในเรื่องการ melt ซิลิโคนเข้าไปกับตัวถุงเท้า
จากการที่ดูแล้วนี่ก็คือลดแรงกระแทกแน่ๆ
ครับผม
นะฮะแล้วสามารถจะช่วยรักษาโรคอะไรได้บ้าง
เบื้องต้นอย่างเช่น การเป็นตาปลานะครับหรือการเป็น
อืม
รองช้ำมีการลงน้ำหนักมากที่ส้น
อืมฮึ ใช่ใช่
นะครับหรือความเสี่ยงของการเกิดแผลที่เท้าเนื่องจากอาการเบาหวาน
ครับโอ
นะครับจะช่วย้กระจายน้ำหนักบริเวณแผลออกไปช่วยกระจายน้ำหนักบริเวณที่มีน้ำหนักลงเยอะออกไปนะครับ
ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณนูมากครับที่มาพูดคุยและให้เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับถุงเท้าสุขภาพนะครับ
ช่วง G Special
คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าหน่วยงานหลักที่ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรเป็นพิเศษให้กับเราอย่างการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนั้นมีความเป็นมาอย่างไร การทางพิเศษแห่งประเทศไทยเป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงคมนาคมซึ่งจัดตั้งขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยมีจุดมุ่งหมายหลักในการดำเนินงานคือ บรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยมุ่งเน้นในการให้บริการทางพิเศษที่มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยแก่ผู้ใช้ทางพิเศษ จนถึงวันนี้ครับกว่า สี่สิบ ปีแล้วที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนั้นได้ดำเนินงานอำนวยความสะดวกในด้านการจราจรให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนครับ
โอกาสที่การทางพิเศษมีอายุครบ สี่สิบ ปีนั้น การทางพิเศษได้รับความไว้วางใจจากรัฐบาลนะครับ จากกระทรวงคมนาคม แห่งแรกที่การทางพิเศษจะต้องดำเนินการคือการเจาะอุโมงค์นะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เชื่อมระหว่างอำเภอกระทู้ไปป่าตอง มีระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตร ซึ่งโครงการนี้เมื่อแล้วเสร็จแล้วจะทำให้การแก้ไขปัญหาการจราจรที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะเดินทางได้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย
ในสัปดาห์ต่อๆไปเราจะพาไปพบกับการบริการและการอำนวยความสะดวกการจราจรในรูปแบบต่างๆของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยครับ
สนับสนุนโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
มองให้รู้ดูให้เป็นในแบบฉบับของคนตาถึงนะครับและพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ทุกวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้ทางททบห้าวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
เกลียวกราว